โอเค สวัสดีแฟนๆเที่ยวทั่วไทย byAlex ทุกท่านนะครับผมโอเค วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับวิธีการเลือก น้ำมันเครื่องง่ายๆกันเนาะ โอเค ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมวิธีการเลือกน้ำมันเครื่องนะครับผมง่ายๆ 9 ข้อเนาะนอกจากเราจะดูมาตรฐานที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานของบริษัทที่เป็นบริษัท approve ให้กับน้ำมันเครื่องได้จัดจำหน่ายเนาะก็จะมีมาตรฐาน JASO ACEA ILSAC นะครับผม ที่ติดอยู่ข้างแกลลอนหรือว่าข้างขวด ที่เป็นมาตรฐาน รับรองนะครับผมหรือว่าเป็นมาตรฐาน SAE แบบเนี้ยเป็นที่น่าเชื่อถือได้นะครับผมเกี่ยวกับการเลือกหาเลือกใช้น้ำมันเครื่องเนาะ ก็ง่ายๆครับ ก็คือนอกจากเราจะดูมาตรฐานเหล่านี้แล้วเนาะสิ่งสำคัญที่ไม่แพ้กันเลยก็คือ9ข้อที่ผมจะให้ไปนะครับผมเกี่ยวกับวิธีการเลือกใช้น้ำมันเครื่องให้ถูกต้องเหมาะสม กับลักษณะการใช้งานรถยนต์ของคุณเนาะก็คือ1นะครับผมให้ดู ความหนาของฟิล์มน้ำมันเครื่องนะครับข้อ2นะครับก็ให้ดูความหนาแน่นเนื้อน้ำมันเครื่องนะครับผมข้อ3ต่อให้ดูความบริสุทธิ์ของน้ำมันเครื่องข้อ4ให้ดูน้ำมันพื้นฐานที่นำมาใช้ทำข้อ5ก็ให้ดูอัตราการระเหยทิ้งของน้ำมันเครื่องข้อ6ก็ให้ดูอัตราการไหลในอุณหภูมิร้อนและเย็นนะครับผมของน้ำมันเครื่องว่าอัตราการไหลมันไหลได้ดีไหมข้อ7นะครับให้ดูการป้องกันและทำความสะอาดก็คือคุณสมบัติของน้ำมันเครื่องนั่นแหละครับผมข้อ8ก็ให้ดูโมเลกุลของน้ำมันเครื่องข้อ9นะครับผมดูอายุระยะการเปลี่ยนถ่ายของน้ำมันเครื่อง